นี่แหละครับ
Episode แรกนะครับของ Getsunova Live นั่นเองนะฮะก็
ผมบอกแล้ว
วันนี้เขาไปถ่ายรายการเกี่ยวกับอาหารมาก็เลยมีเรื่องของไลฟ์สไตล์ในส่วนของการทำอาหาร
ครับ ใช่
แต่ละคนชอบทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม ซึ่งไม่น่าเชื่อนะเป็นหนุ่มๆทั้งนั้นเลยแต่ว่าชอบทำอาหารกันนะครับ
ครับ
แหมพี่นิด
ผม
เพราะเขาเคยอยู่ต่างประเทศไง
นึงนิดนึง
เออก็เรียกว่า
ต่างประเทศที่บางทีการจะซื้ออาหารที่แบบข้างนอกอะไรเงี้ยมันเป็นการสิ้น
อ่าใช่
แพงนะ
เปลือง
ครับ
เออนะฮะ
ทำเองเนี่ยประหยัดกว่า
แล้วพี่นาทีก็โดนยำเละเลย
แต่จริงๆ แต่จริงๆอย่างที่ผมบอกพี่ว่าเขาก็เป็นคนแบบพูดคุยอยู่เหมือนกันไม่คือไม่ได้
ครับ
อืม
ไม่คือไม่ได้เงียบไง
ครับผมนะแต่เวลาเราอยู่กับเขาไงเราอาจจะเป็นคนนอกของเขาก็
ครับ
เราอาจจะพูดมากไปผมว่าพี่
ก็อาจจะ
ไม่สนิท
ใช่
ใช่ใช่เราอาจจะพูดมากไปนะ
ใช่ครับพี่ครับเราต้องพูดน้อยๆลงนิดนึง
ครับผม นะแล้วก็ได้เห็นมุมมองพี่นาทีครับก็เป็นหนุ่มน่าจะเป็นหนึ่งหนุ่มขี้อายเลยเดียวต้องเข้าห้องน้ำทุกวันนะฮะ
ฮะ ครับ อืม
พอปิดประตูห้องน้ำนั่งปลดปล่อยเขินทุกวันเลยทีเดียวนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่
ทำไมต้องทำเสียงพี่
<laughs> หิวพูดแล้วหิว
แปลกๆนั่น
เรื่องเรื่องห้องน้ำนี่มาได้ไง
ครับผม
น่ะสิ
นะฮะก็ episode one
ครับ
ครับ
ผ่านไปเดี๋ยวอีกสี่วันฮะตามติดต่อกันได้ยาวนานเลยทีเดียวครับกับ
ฮะ อืม
Daily Report ของเรานะฮะกับวง Getsunova ตลอดทั้งสัปดาห์ครับแล้วก็ซิงเกิลล่าสุดของเขายังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะใครที่ชื่นชมชื่นชอบกันนะครับก็อย่าลืมไปอุดหนุนดาวน์โหลดกันได้นะครับที่ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งสองแปดนั่นเองนะคำถามซึ่งไร้คนตอบครับโอ้โหซึ้งโดนใจกันเลยทีเดียวนะ
ใช่ ครับ
อืมตอนนี้ก็ไปพักกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาลุยกันต่อ
ส่วนตอนนี้
Live at G ฮะ